นี่เราจะไปซื้อของนะคะ จะไปซื้อของ เราจะไปซื้อของ ซื้อของขับรถ สีเหมือนกันเลย นี่แม่ค้าสวัสดีท่านผู้ชมแน่
ไหน ไหนก็สวัสดีจ้าเราจะไปไหนกันลูก
ไปซื้อของ
ไปซื้อ Pourquoi mal le dos?
C'est pas, il y a des jours où j'ai mal au dos, des jours où j'ai pas mal. Mais j'ai mal.
อากาศวันนี้ดีอยู่แต่หนาว
C'était pas facile, c'était, c'était,
Oui, c'est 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 bon pour la santé, tout ça et pas.
c'est bon pour la santé, mais c'est pas facile <laughs> à faire.
ไก่ใหญ่
ไก่สีอะไรคะ
สีจอน
สีดำค่ะ
อาสีดำ
เอาไก่ลงไปต้มจ้ะ อุ้ยมีตูดด้วย
วันนี้เราจะกินข้าวมันไก่แซ่บแซ่บค่ะ
ไก่สุกแล้วจ้ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ลูกกิจทาน อันนี้มันเป็นมัสของทุกวันทุกอันอันนี้เราเป็นน้ำสองอัน แล้วก็เอ่อตรงนี้เราได้สองอันสองอันนี้กับอันนี้แล้วก็อันนี้ในทุกที่อยู่ตรงนี้เรามีมวยเอ่อมอสองกอนแล้วก็ในอันนี้เรามีมอสองดิส
ขิง พริกแดง กระเทียม เอาไปปั่นจ้า เต้าเจี้ยว สามช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะจ้า ใส่น้อยหวานน้อย ใส่เยอะหวานมาก <laughs> ซีอิ๊วดำ หนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้ก็เหมือนกัน ใส่น้อยหวานน้อย ใส่เยอะหวานมากจ้า แล้วก็ดำมากด้วย <laughs> โอ้ยจังสี่กระบอก น้ำต้มสุกนิดหน่อย ไม่ได้ตวงจ้ากะเอา <laughs> เทลงไป แล้วนำทั้งหมดไปปั่นรวมกันจ้า เคล็ดลับจ้า ใส่มะนาวลงไปหน่อยนึง เพื่ออะไรเหรอคะ เพิ่มความเปรี้ยวจ้า <laughs> ไม่เยอะจ้าพี่น้องจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ชิมดูจ้า เอารสชาติที่เราคู่ควร จากนั้นเทลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้ อุ้ยดูเป็นการเป็นงาน เทลงไปเลยจ้า เห็นไหม หน้าตาเหมือนน้ำจิ้มข้าวมันไก่เลย อันนี้เป็นน้ำจิ้มหวานจ้า ของอีหลากับไอ้บุญเถิง นี่ข้าวก็สุกได้ที่แล้วจ้ะ อุ้ยผิดด้าน ข้าวก็สุกได้ที่แล้วจ้ะ ข้าวไม่ค่อยสีเหลืองเท่าไหร่จ้ะ เพราะว่าไก่น้ำที่เราต้มไก่มันไม่มันนะจ้ะ แต่ก็อร่อยจ้ะ พี่น้องจ๋าชิมดูแล้ว พอดีพอดีจ้ะ แอนแอน มาแล้วจ้า สุกเรียบร้อยแล้วจ้าข้าว ใส่ลงไปเลยจ้า อาจจะดูไม่สวยงามเท่าไหร่ เป็นน่องไก่กับหนังจ้า ใส่ นี่ยายไหมกินกับขิงจ้า หอมแดง อันนี้หอมแดงไอ้บุญเถอเป็นคนปอกให้ยายไหมนะคะ ดูขลุกขระนิดหน่อยเหมือนหน้ายายไหมนั่นแหละจ้า แต่ไม่เป็นไรจ้า รสชาติก็หอมแดงนั่นแหละจ้าพี่น้องจ๋าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรหรอก แตงแตงนิดหน่อยจ้าเพราะว่าเป็นรสชาติเบาๆ ยายไหมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ยายไหมชอบแบบนี้จ้า เพิ่มความสวยงามเนาะ อะไรอีก เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ถ้าเอามาหลายๆชิ้นก็ไม่แน่จ้ะ ชีโรยหน้ายายไหมชอบชอบ ไอ้บุญเถิงชอบกินส่วนอกไก่จ้ะ ใส่หนังนิดหน่อย เพิ่มความมัน เหมือนเดิมจ้า น้ำซุปไว้ล้องคอ เห็นไหมโอ้ยน่ารับประทาน เสร็จแล้วจ้า มายกได้เลย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
Mmh, on va régaler. Mmh.
Oui.
Attends.
Donc,
อื
ça c'est pour
ม
Mmh.
moi et ça c'est pour vous.
สวัสดีครับ
Merci ขอบคุณค่ะแม่
ยกไปเลยจ้า นี่ของอีหลาฐานนี้นะ
Mmh. Ça me rappelle, ça me rappelle la Thaïlande, ça, le riz comme ça, là.
ยกไปเลย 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 นี่ป๊า
Hein?
ป๊า
C'est moi ça?
อุ้ย
Ça, ça, le riz, le riz comme ça en boule, ça rappelle la Thaïlande, ils font ça en Thaïlande. J'aime beaucoup, moi.
ไปไม่สิมัว
Mhm.
มาจ้าพี่น้องจ๋า มารับประทานอาหารด้วยกันจ้า ครัวก็ลกๆ
ขอบคุณค่ะแม่
อ่าจ้ากินเยอะๆนะลูกนะ นานๆแม่ทำให้ทีนึงดี
Mmh, bon ce riz. C'est Ubuntu qui l'a fait, ça se voit. Hein. <laughs> C'est Ubuntu qui a fait le riz.
เราสวัสดีท่านผู้ชมแล้วใช่ไหมคะสวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบ
กินได้ยัง
สวัสดีอีกก็ได้ค่ะสวัสดีบ่อยๆเลยค่ะลูก การสวัสดีเป็นสิ่งที่ดี
เนาะ
ข้าวมันไก่ของของยายใหม่ไม่เหมือนใครจ้ะ กินกับขิงเป็นชิ้นๆ แล้วก็หอมแดงป๊าป๊าจับไปไว้อย่ามาทีนี้ก็ได้ป๊าป๊า
Mhm.
เนี่ย
ตอนเราต้องกินกับเอาแค่ไหนบอก
Mhm.
เราต้องกินกับรสแทนไหน
กินกับลูกซดโก๊กๆเลยค่ะ
อ๋อ นึกว่าเรา
มันจะมีแบบเผ็ดด้วยนี่ ถาดใครถาดมันจะพี่น้องจ๋ากินเลยจ้ะ
On met beaucoup aussi.
ไอ้บุญเถิงกินกับมันฝรั่ง
ไม่ต้องกิน
กินข้าวกับมันฝรั่งเนี่ย
เจ็บ
Alors, il manque.
อืมอร่อยมาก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 แม่เห็นดีแท้
น้ำซุป อะไรนะคะ
แม่เห็นดีแท้
อุ้ยดีใจจังเลย คะแนนสิบเต็มสิบได้เท่าไหร่คะ
สิบ
C'est quoi, quand même?
ชื่นใจ ไอ้นาเวเทบง
Ah, un navet.
อืมเลกุมดูเลกุมอะไรไหมคะป๊าป๊าซอสอยู่ตรงนี้ป๊าป๊าซอส
Ah.
ดูบง
Mmh, très bon. Mmh, très bon.
เราต้องใส่ในข้าวเรากินกับ
กินกลับเลยค่ะ เป็นไงคะ
ไม่ยิ้ม
ใส่ไปเยอะๆเลยจ้าน้ำจิ้มพี่น้องจ๋าอืมอืม
ลง
Mange bien les aussi à côté.
อร่อย
Armac.
มากมาก
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
Très bonne cette sauce aussi. Hein.
A beaucoup de goût.
Mmh. Mmh.
ถ้วยใครถ้วยมัน ไก่ไม่มีมันจ้ะ ไก่แบบว่าเลี้ยงตามฟาร์มนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เวลากินอาหารก็ต้องวิ่งแย่งอาหารกันกินนะจ๊ะ แล้วทีนี้ไขมันก็เลยไม่มี มีแต่กล้ามจ้ะ อร่อยดีไก่แบบนี้จ้ะไก่ดำสาเหตุที่ทำไมไม่เรียกพ่อปู่แม่ย่ามากินข้าวบ่อยๆเพราะว่า
Prends pas la sauce?
Ah,
บางครั้งพ่อปู่แม่ย่าเขาอยากกินอะไรที่แบบเบาๆนะจ๊ะ เบาๆแบบ เอ่อกินซุปผัก แล้วก็กินขนมปัง กินสลัดอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วก็นอน นอนช่วงบ่าย นี่แหละจ้ะสาเหตุที่ทำไมไม่เรียกแกมากินข้าวด้วยทุกวันนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ
แต่จะเราเห็ดได้เราสิเห็ดอยู่
อืมใช่ไหมคะลูก อืมเราก็อยากให้เขามากินกับเราด้วยใช่ไหมคะ
Mais pas là.
Est-ce que je peux débarrasser?
อิ่มแล้วเหรอคะ
Oui.
อืมเก็บเลยค่ะลูก เดี๋ยวแม่กินต่ออีกสักจานก่อน
เออแม่อยากเอาบอลไหมอีกสองบอลเอาไปเพราะว่าไม่หิว
เออพอแล้วค่ะ อิ่มยังคะ
อิ่มแล้วค่ะ
ฮะ
เราต้องไม่บอกวีเอ็นหนึ่งโอเคไหม
เราต้องไม่บอกว่าใช่กับไม่พูดใหม่ค่ะหนึ่งสองสาม
โอเค เราต้องไม่บอกใช่ค่ะไม่โอเคไหม
โอเค
อาสิบอกเราบอกได้แต่แม่บอกไม่ได้โอเคไหม
โอเค
Hey
ฮาย
เธอมีกี่ปี
ฉันมี ยี่สิบปี
อืมเธอแก่เถอะว่าเธอแก่ไหม
ไม่แก่ค่ะ แล้วเธอมีกี่ปี
หนูมีสิบปีค่ะ
สิบปี สิบปีกับยี่สิบปีว้ายห่างกันสิบปีเอง
ใช่เหรอ
ใช่ เอาดีตัวดีตัวแม่แพ้อ่าแก้ว
แก้ว
แก้วน้ำ
แก้วน้ำ un verre d'eau.
อืม
แก้วน้ำ
แก้วแก้วเน่าแก้วน้ำ
แก้วน้ำแก้วน้ำ
เออไม่ใช่แก้วเน่า
แก้วน้ำ
ได้ถูกต้องกระดาษ
กระดาษ
อืมกระดาษ
กระดาษกระกระดาษ
อย่าปัด
คราครา
Vas-y, redis.
กระดาษ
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 ดาษ
กระดาษ
En fait, Cladat.
พูดว่าต้อง
Cla- Cladat.
ทำไม
Moi j'entends.
ทำไมต้อง
Oui, moi aussi j'entends.
Ah, tu vois?
Ça fait Cladat.
no no ฉันพูดไม่มีถึงนะฟังใหม่กระเอลิซาเม่พูดกับมันนะแป๊บนึงนะที่ฉันพูดไม่มีนะกระดาษ
Cladat. Cladat.
กระดาษ
ดาษ
Eh, tu vois, si si tu dis pas le T à la fin, ça marche pas.
อ่ะไม่ตัวตัวมาใช่ปะตัว
Cladat.
Kradat.
ว้าว
Clad. Ah là, Cladat.
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
Kradat.
เวลาพูดอะไรต้องมี
Krada.
เขาไม่ชินนะจ๊ะเพราะว่า
Cladat.
ท้ายคำส่วนมากของฝรั่งเศสจะ
Ça y est, quoi ça?
มีคำว่า
Un petit papier?
Cladat.
มีอะไรต่อท้ายส่วนภาษาไทยก็ชอบมากเขาจะชอบมากกระดาษกระดาษ
Ouais, bah. U.
อืน่ะเต็ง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  เต็งเต็งเต็งอื
Non, U. Non, mais elle dit où?
no
U.
อื
U.
อื
Sur le tutu, chapeau pointu. <laughs>
ฮะอะไรนะ
Sur le tutu, chapeau pointu.
กล้วยหวีหิว
แล้วไม่หิวหิวบีไปหิวบีมา
พูดด้วย
Vas-y, turlu.
กล้วย เดี๋ยว
Tur... Attends, turlu.
เชียรี่
Tutu.
จูจู
<laughs> Chapeau
ชาปัว
pointu.
พุนจี
<laughs> Pas mal.
กล้วยหวีเหี่ยวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
Tu, tu peux redire ce que ça m'a redit?
เช้าฟาดฝัดฟักเย็นฟาดฟักฝัดฮะ
Redis.
งงกล้วยหวีเหี่ยว
Vas-y.
กล้วยหวีเหี่ยว
Provenient, facile. <laughs>
ไก่งามเพราะขน
Can I pokot?
คนงามเพราะแต่ง
Qu'on a pocket. Facile.
โอ้ย
Mais c'est pas ça.
Ah bon?
Non.
อายุหลายแล้วก็บอกว่าชัดไก่งามเพราะขน
Hein?
ไก่งามเพราะขน
Can I procont?
ปิดปากปิดปากลูกขอโทษค่ะ คนงามเพราะแต่ง
Konan Koken.
โอ้ยอย่าหัวนี่แหละอย่าหัววะนี่แหละเอางี้เอางี้ใครหัวเราะคนนั้นแพ้
Ok.
เอาวะเราเล่นใหม่ นะ
Celui qui rigole, il a perdu.
เออ เออ
Attends,
ถ้า
attends, attends.
เดี๋ยวขอหัวเราะให้อิ่มก่อนแป๊บนึงนะ
Vas-y, redis, redis.
Rigole, il a perdu.
Vas-y.
ใครหัวเราะคนนั้นแพ้ไก่งามเพราะขน
Can I procon? Qu'est-ce que ça fait? C'est trop difficile.
โอ้โอ้
C'est difficile, hein?
ไม่มีอะไรเกิด ขึ้น
Vas-y, redis.
บอกแล้วว่า
จะพิมพ์ปาก
จะพิมพ์ไป แม่บอกแล้วว่าถ้าใครหัวเราะคนนั้นแพ้
Ok, ok.
จะหัวเราะทำไม
Vas-y, redis doucement, doucement.
Allez.
ไก่
Allez, prêt.
ไก่งามเพราะขน
Kainan Procon. <laughs> Mais non, mais c'est bien. Oh. Mais, mais ça va pas. Je prononce bien, moi. Redis. Redis-moi. Pleure. Vas-y, redis-moi. Vas-y.
จะพิมพ์ปาก
Allez, maman.
Vas-y, redis. Elle, elle, elle prononce pas bien.
Allez.
Vas-y.
ไก่งามเพราะขน
Kainan Procon.
คนงามเพราะแต่ง
Kunyang Paken.
Proteng.
เพราะแต่ง
Prating.
เพราะแต่ง
Proteng.
Proting.
อืมเห็นไหม
Voilà.
อืมเห็นไหมได้ อยู่ไป
C'est bon?
เราลาสวัสดี
เราไปก่อนนะ
ลาสวัสดีท่านผู้ชมไปก่อนนะ คะ
Ah, d'abord ça, d'abord. Ah non, ça, non?
Oui, dis-le.
รักอะไร
Dis-le.
Lagna. Chup chup.
จุ๊บจุ๊บแล้วก็สวัสดีค่ะอย่างนี้
Bye bye.
Sawadika, Lakon.
Bye bye, ลาก่อน
Ah, ça va.
Ça
<laughs>
va? Ça va?
อ้าวหยุดแล้วเหรอจบแล้วเหรอ
Oui.
ไปปิดกล้องลูก